สวัสดีครับ พบกับLuiNee Channel วันนี้จะมากินขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับผม มาเทเลยนะครับ เทหาดเลยครับ โอ้ มันเฮียนะบอก ใส่บักถั่วนะครับ ผักเคียงมีบักถั่ว มะระ ใส่กะหล่ำ นี่ครับ มาพี่น้อง ลุยเลยครับที่นี่ ขออนุญาตใส่มือนะครับ ใส่มือหยุมลวด ซ้อนซ้อมไปนี่ก่อน ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ก็จะหยุมรู้ตัว เส้นน่ะพี่น้อง ตักน้ำใส่น้ำหลายโพด ล้นเลยครับ ลุยเลย คำใหญ่ๆเลยไป แซ่บๆครับ มื้อนี้ต้มขนมเส้นบ่เปื่อยเด้อครับ มื้อนี้เป็นเส้นงามเป็นหยัง คำใหญ่ๆเลย ดอกงิ้ว ก็มีเลือดครับ ใส่หมู ตีนไก่ น้ำเงี้ยว ผักข้างเคียงก็ที่เห็นแหละครับ มีบักถั่ว มีกะหล่ำ มะระ ไอ้ผักชี บักเขือครับ มาเด้อครับ เอฟซี สุขสุขคนมากินนำ LuiNee นะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ จุ่มน้ำ ใส่น้ำหลายพอครับรุ่น โอ้ กินมือแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ดูดนิ้วพร้อม โหดเนาะพี่น้อง ต้มตีนไก่จนเปื่อยครับ มื้อนี้บ่มีบักพริกสามสีครับ ต้อง สอนมาสดน้ำครับ ไม่หิวด้ามือกล่อง ตัวลึก แซ่บขนาดครับ มื้อนี้ต้มเส้นพอดีเลย LuiNee ต้มเส้นพอดีเลยครับผม หมูครับ ดูก่อน น้องยำครับย่านแขวพัง ตีนไก่แบบละลายในปากเลยครับผม แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อ FC เอ้ย ทุกผู้ทุกคนมากินLuiNeeนะครับ ต้องมากินเองค่ะจะรู้ว่ามันแซ่บอีหลี เอามือเลยครับโซยหลด ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe LuiNee นะครับผม พยายามให้คลิปยังกะเขียนมาได้นะครับใต้ล่าง คลิปนะครับ มื้อนี้LuiNeeที่กินเบิดด้วยครับ แซ่บหลายทั้งแซ่บทั้งหิว อย่าว่ากันเด้อครับ ใส่มือกันเลย คนอีสานเฮา บ่ใส่มือกินกะบ่แซ่บนะครับ มือก็ล้างสะอาดแล้วนะครับผม ใช้ช้อนซดน้ำมันก่อนครับ มือมันหยุมน้ำบ่ได้ครับ หยุมได้แต่เส้น มื้อนี้กินเบิดแล้วครับ มีแครอทพร้อมครับ กินกับก็ได้ เข้ากันคือเก่า มีลองผักชีเลยครับ ตีนไก่เปื่อยดีขนาดครับผม พอดีอิ่มแล้วครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผมพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ